กระทรวงแรงงานจัดงานแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาตินะคะสานต่อนโยบายพัฒนาฝีมือแรงงานไทยสู่สากล เพิ่มความเชื่อมั่นให้นักลงทุน รองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ การแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติเป็นการแข่งขันทักษะฝีมือระหว่างตัวแทนเยาวชนอาชีวศึกษา ที่ผ่านการคัดเลือกจากแต่ละจังหวัดทั่วประเทศใน ยี่สิบสี่ สาขาอาชีพ ผู้ชนะการแข่งขันในแต่ละสาขาจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันฝีมือแรงงานระดับอาเซียนที่ประเทศเวียดนาม นายนครศิลปะอาชา อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดเผยว่าการจัดแข่งขันฝีมือแรงงาน จะเป็นการพัฒนาศักยภาพแรงงานไทย ให้ได้มาตรฐานสากล สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน เตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของแรงงานไทย ต่อการพัฒนาประเทศด้วยสำหรับการจัดงานมีการแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การออกร้านและการสาธิตการฝึกอาชีพของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานและให้กำลังใจเยาวชนที่ร่วมการแข่งขันได้ ระหว่างวันที่ หก ถึง เก้า มีนาคมนี้ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีค่ะ